สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราเนี่ยพักเรื่องผีสาง มาวาดรูปเล่นกันดีกว่า วาดรูปเพื่อนๆนะ มัวแต่พูดเวลาจะหมดแล้วเนี่ย เอ่อ อันนี้วาดแบบติดตลกไปก่อน โหสวยบอกเลยศิลปะขั้นเทพ ขนาดพระเจ้ายังต้องมาบองมาเบิง มันมีเวลาเหลือน้อยอ่ะ เอ่อ ตัวพี่เขาสีดำ ตรงนี้สีดำ ตรงนี้สีดำ ตรงนี้สีชมพู ความจริงคนวาดรูปสวยนะ แต่ครั้งนี้เป็นการวาดแบบชุยๆหน่อย ขออภัยด้วยนะคะ หนูขี้เกียจ ไม่ใช่อะไรหรอก สีแดง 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 เราเครียด เราก็ต้องมาวาดรูป เออ เครียด เครียด อ้าว สวย perfect ไม่มีใคร perfect มากกว่านี้อีกแล้ว บอกเลยว่า perfect ไหน คนอื่นว่าเป็นไงบ้างนะ อย่า อย่าให้หนูต้องเอาจริง หนูไม่ได้เอาจริง หนูเอาเล่น มาเพื่อความสนุกเท่านั้น ไม่มีอะไรหรอก เล่นเกมผีแล้วเครียด อะไรก็ไม่รู้ เลยมาแบบแวะวาดรูปหน่อย ทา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  ตัวฉันมีนามว่าฮิโนกิ โอ้ยนานจังเลยอ่ะ หมดแล้ว หมดเวลาแล้ว อุ้ยมาแล้ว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  นี่คนนี้ว่าสวย เอาไปเลยห้าดาว คนนี้ว่าสวยคนนี้ว่าสวย สวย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  วิอ้ายคนนี้วาดน่ารักอ่ะ เอาไปเลย แหมคนอื่นเขามาจริงจังกูมาตลกคนเดียว นี่ว่าสวย โอ้โห ศิลปะระดับตำนานบอกเลยอันเนี้ยตำนาน จดจำยันชาติหน้า อุ้ย ไม่ใช่เล่นๆนะคะเนี่ย เอาไปเลยสวย คนนี้เขาวาดรูปสวยจัง อ่ะคนคนนี้น่าจะมาชิวๆแบบเราเอาไปสามดาว เป็นกำลังใจ คนเราก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่เขาว่าสวยนะ อู้หนุ่มแบดบอย แก้มแดนประ เอาไปสิ จะสวยจะสวย รอบต่อไปเราเอาจริง นี่คนนี้มา มาสวยอยู่แต่เหมือนจะระบายสีผมไม่ทันหรือเปล่า เอาไปสิ จึงจวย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  โอเค ครั้งนี้แหละ ของจริง เราจะมากำราบคนในห้องนี้กัน อ่ะ จริงจังละ จริงจังละ ไม่เล่นละ จริงจัง จริงจัง กูลืมปิด Echo หรือเปล่าวะแม่ง เออ กูลืมปิด Echo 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 โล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 ได้ยินไหม Echo Echo เมื่อเมื่อมันจะมีคลิปนึงอะที่ถ่ายคลิปผีอะ คือลืมปิด Echo มีเสียง Echo เข้าไปในนั้น กูจะข้าง ไหนไหนไหนอันไหนของเราวะ ไม่มีบอกดาวไหม หรือเป็นละมองเฉยๆ นี่เอาจริงจังสิโม รอบนี้ไม่ติดเล่นละ คอยดูคอยดู มาจริงมาจัง แต่เวลาวาดรูปน้อยไปหน่อยนะ เอาดี อยากได้เยอะกว่านี้ ไม่ได้เรื่องมากนะ แต่แค่อยากได้เยอะกว่านี้ เดี๋ยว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  โอเค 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 จริงจัง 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 รอบนี้ต้องได้ที่หนึ่ง โอเค มาเริ่มกัน ห้านาที อ๋อ รู้แล้วทำไมเมื่อกี้เราไอ้นี่ เราเข้ามาตอนที่เขาไอ้นี่กันแล้วอะ คนนี้ ไม่เอา บ๊อบ บ๊อบเฮฟรุส ไม่ professional เส้นสีเขียว วาด วาดตา วาดตา ตาเขาเป็นเข้มเข้ม ตาเข้มเข้ม อุ้ยทำไมกูวาดอุบาทจังวะ ได้อยู่ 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 จอมันเล็กไปเปล่า จอโทรศัพท์กูเล็กไปไหมเนี่ย มัน เอ้า มันกะไม่ถูกเดี๋ยวนี้ เอ้า เอ้า โมโหไอ้เหี้ย สู้ไม่ได้ด้วย เว้ย เอาโห แม่งเลยซูมได้ไม่บอก ทีหลังก็บอกว่ามันซูมได้อะ เอาไม่ติด โอ้ ใช้มือวาดเลยจบ ใช้ปากกาวาดมันแป้งๆ นี่ ดวงตาสีแดง แล้วก็สีดำ มันวาดซ้อนไง อ๋อ นี่ไง มีชั้นอยู่ เอ้ย บ้านนอกใช้ไม่เป็น อยากได้สีน้ำตาลอ่ะ อุ้ย เวลาจะหมด อยากได้สีน้ำตาล ผมพี่เขาเป็นหยักๆนะ ยุยสวยสวยสวย Amazing Amazing ข้างบนเอาเป็นสีดำแล้วกัน ไอ้ตรงหมวกอะ นี่ อุ้ยหล่ออยู่วะไป ว่าไป มึงได้ สีเนื้อ อะไรเนี่ยวาดอะไรอยู่เนี่ยเฮีย ฉันมีนามว่าฮิโนกิ ลอยมาจากบินที่พี่หนุ่มเมืองชัย อ้าวตาหาย มันวาดไม่ถนัดเลยอะ ทำไมวาดไม่ค่อยถนัดเลยวะ เอาดีวาดไม่ค่อยถนัด สงสัยต้องไปฝึกฝีมือมาก่อนวะ อายอะ อันนี้เราวาดเป็นสีแดง มึงกูมองไม่เห็น กูมองไม่เห็น เอ้า โอ้โห แม่งเอ้ย แน่ เอ๊ะ มันซูมไม่ได้ก็จะพยายามจะซูมให้ได้ จะเคซี่ อันนี้มันอยู่ข้างล่าง เออ มันจะดีกว่านี้ถ้ามันซูมได้แบบไอ้นี่เลยนะ อันนี้จะเป็นเส้น ไปไหนแล้วเส้นกูไปไกลจัง นี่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 อุ้ยหล่อแล้วหล่อแล้ว เออ มันต้องจังซี่ จังซี่มันต้องถอน จังซี่มันต้องถอน ไปไกลละไอ้เหี้ย กลับมา มึงกลับมาดั้ง แน่ เขียนตรงนี้แม่งไปตรงนู้นเวลากูจะหมดแล้วเนี่ย แน่ ทำไมดั้งไปโผล่ตรงนู้น เออ เริ่ม เริ่มเป็นโครง เริ่มดูเหมือนคนละ การวาดรูปอะ คือเขี่ยไปเรื่อยเดี๋ยวมันสวยเองเว้ย จริงๆ จากประสบการณ์วาดรูปของเรา วาดไปเดี๋ยวสวยเอง ไม่ต้องไปเครียดกับมัน ฉันมีนามว่าฮิโนกิ เป็นอะไรกับฮิโนกิ เฮ้ย เฮ้ยได้มึง ได้ ใครว่าไม่ได้ ได้ไหม ได้ไหม คอมเมนต์บอก ได้บอกได้ ไม่ได้ก็ต้องบอกได้ บังคับ เออ มันต้องจังซี จังซีมันต้องถอน อยากได้ผมสีน้ำตาลตัวเนี้ย สีส้มแม่งเลย หนุ่มแบบปิดตาผมหย่อยๆงั้นน่ะ หล่อ ใครว่าไม่หล่อให้ตบเลย พี่รู้ไหมคะพี่หล่อที่สุดในปัตตภีแล้วค่ะ ฉันมีนามว่าฮิโนปุ ปีปูปีปูปีปีปูปีปู เสร็จแล้ว สวย perfect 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 แต่จอโทรศัพท์เรามันเล็กไปว่ะ สงสัยต้องอัพไซส์ มันเล็กเกินไป มันซูม มันแบบ มันมองไม่เห็นนะ เขาวาดรูปสวยนะ เขาไม่ได้วาดไม่สวยนะ เขาวาดรูปสวยนะคะ เขาพูดจริงนะ ใคร ใครว่าหนูวาดรูปไม่สวยหนูจะกัดคอพี่ กระชากให้เลือดอาบ ห้ามนะ ต้องชมว่าสวย perfect ค่ะ professional หิวน้ำจังเลย เอามาแล้ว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  โอ้ my god คือรอคักรอแน่ท่ะล่ะ นี่ตัวเราตัวเราอยู่นี่ ไว้คนนี้ลายเส้นน่ารักจังเลย เอาไปห้าดาว น่ารักน่ารัก นี่เขียนหัวใจไปด้วย แล้วมัน อ่าฮะ หนุ่มแบดบอยในร่าง กระสือมาแค่คอ ดีแล้วยังมีคอ ไม่อยากให้ว่าให้มันสวยกว่านี้ โอ๊ย ว้ายมึง อืม หนุ่มรอหนุ่มรอ อยากได้เส้นบางๆนี้ต้องปรับไงวะ อันนี้ ขี้เกียจวาดหรือเปล่าเนี่ย อ่ะให้กำลังใจเอาไปสามดาว อารมณ์แบบขี้เกียจวาดเดี๋ยวนะ โอเค มาดูผลกัน ชื่อดูดู ของกูก็ไม่ติดอันดับอยู่ดี อยู่อันดับห้า ได้ห้า ไม่ยอม ไม่ต้องไปไหนอะ อยู่นี่ทั้งวัน บอกเลย ไม่ไปไหนทั้งนั้นอะ กูอยู่นี่แหละ กูต้องติดอันดับ ถ้าติดอันดับหนึ่งหรือสองปุ๊บ กูพอเลย กูจบ กูเลิกเล่น กูไม่ยอม ไม่เอา อยากได้มากกว่านี้อ่ะ มันน้อยเกินไป ไม่ชอบ วาดรูปสวยนะ เราไม่ไม่เออกดออกละ ไม่เอา ไม่ยอม เอาใหม่ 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 เรามาเริ่มกันใหม่ สุ่มคนอื่นนะ อย่ามาเป็นตัวเรานะ ไม่เอานะ โห แม่งเอ้ย หน้าคนนี้แม่งมาแบบไอ้นี่สุดๆเลย กูไปไม่ถูกเลยแม่ง เอ้ย มันซูมได้นี่หว่า เห็นตรงนี้ไหม มันซูมได้ คุณพี่ นี่ไง มันซูมได้ ก็เฮียนะ อ๋อ หมายถึงซูมอะ ซูมไอคนนี้ได้ ว่าเป็นไงอะ วาด วาดตาก่อน วาดตา รอบนี้วาดจริงจัง วาดแบบหล่อๆเลย ใช้มือเนี่ย อุ้ยลายเส้นใหญ่ไปว่ะมึง ปรับ ปรับแปลง เออ เหลือนี้แค่นี้พอ เราเน้นหล่อนะ เราชอบแบบหล่อๆ เราไม่ชอบแบบแปลกๆ นี่ โอ้โห แค่ตาก็หล่อแล้วปะ เก่ง เก่งกำลังขมิบปาก มองไม่เห็น หุย หุย หล่อ ไอ้เหี้ยหล่อ เหลือสามนาทีหมดแต่พูด นี่หล่อ หล่อ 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 มาในลุคหนุ่มหล่อ บาดตาบาดใจ ถึงหน้าตาจะไม่อำนวยก็เถอะ อุ้ยหล่อ ใคร ใครว่าไม่หล่อขอให้ขี้แตกทั้งคืน ขอขี้แตก ใครว่าหนูวาดไม่หล่อขอขี้แตก นี่เติมปาก เฮ้ยแม่งหล่อว่ะ ทำตาให้แบบดูแบบขรึมๆ เออ ตรงนี้ คนหล่อ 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 เติมผมให้คนหล่อก่อน อ๋อ มันซูมได้ อันนี้เดี๋ยวเป็นเส้น ปัดฟึบ ฟึบ ปัดง่ายๆแล้วกันเพราะมัน มันยาก อุ้ยมึงหล่อว่ะ อุ้ยหล่อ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  แหมคุณพี่ หน้าพี่มันจะหล่ออยู่แล้ว ถ้าพี่ไม่เอาหน้าแบบนี้มาใส่ตัวละครพี่อะ บอกเลยว่าหน้าโคตรจะหล่อ เฮ้ย มันได้ มันจึ้ง มันสระตึง ปึ้งตาม คงเข้มเข้ม มึงใช้มือ มือวาดยากอยู่ เนี่ยพอใช้มือวาดแล้วหน้าแม่งแบบ เอ้า อะไรเนี่ย มันกลมเกินอะ หน้าพี่ขึงอะ เออ นี่นี่ได้ละได้ละ เราต้องทำให้โครงหน้ามันเข้มๆนะ เราก็ทำให้ผมมันบานกว่านี้ มันซูมออกไม่ได้แล้วอะ ผมเราทำไงก็ได้ให้มันดูเป็นทรงก็พอ เชื่อกูดิ มันดีแน่วิ มึงเชื่อกูดิ นี่สวย เหลือหนึ่งนาที โอ้ยโอ้ยได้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  ไม่มาเล่นๆนะคะ รอบเนี้ย หนูมาจริงจังนะคะคุณพี่ ช่วย เม้ม เม้มปาก เม้มปากไว้ไอ้โม เม้มปาก เม้มปาก ท่านแน่ เขามีอะไรที่มันเด่นกว่านี้ไหม เสื้อผ้าเหรอ วาดแค่นี้ได้ไหม ได้อยู่แหละ ซูมเข้าไปตัดตรงจมูก ชุบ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  เพิ่มแสงเงาให้ ชุบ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  แล้วก็ตรงปากนิดหน่อยให้อบอิ่ม นี่ ฟึบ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 โอเค จัดไปวัยรุ่นไฟกระพริบ รอบนี้ต้องได้ รอบนี้สวย พี่มาถึงก็ใจเกเรเลยเหรอครับ พี่เอางี้เลยเหรอ เอาไปสามดาว เกเรเกิน กูว่าคนเมื่อกี้เกเรนะนะ กูเจอคนนี้เกเรหนักกว่าเดิมอีก เอาไปสามดาว ติดตลก ไม่เอาสิ ว้าว ลายเส้นตุมุจะมิ เอาไปเลยห้าดาว น่ารัก นี่ว่าน่ารักอ่ะ อยากจะจับแบบบีบแก้มยุบยุบนี่คนนี้วาดหล่อ มีลงสีด้วย ไปห้าดาว นี่หล่อนะมึง โอเค หนุ่มหล่อประจำชาติเรามาแล้ว อ้ามีคนถูกใจเยอะแน่ๆ บอกเลยว่าอันดับหนึ่งของประเทศไทย มาแล้วมา เนี่ยมึงติดตลกอะพี่ มึงติดตลกอะ สาม เออ สี่ หน้า หน้าตอบของแท้ เอ้ย พี่มองคนไหน พี่ไม่ตรงคอนเซ็ปต์นะพี่ เอาไปหนึ่งดาว พี่ไม่ตรงคอนเซ็ปต์เลย มันไม่ใช่ผมแดงที่มันผมขาว คนนี้มาโล่งเลย เตียนเลย เห็นแล้วท้อแม่ง เตียนเลย มาแล้ว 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 ผลมาแล้ว ผลมาแล้ว ทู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  ผู้ชนะได้แก่ ว้าย ไอโมติดอันดับสาม ไม่อยากจะอวดหรอกครับ น่าภูมิใจครับ อุ้ยยี่สิบคะแนน มึง มันจึง เห็นไหมบอกแล้วนิ้วศักดิ์สิทธิ์ นิ้วศักดิ์สิทธิ์ นิ้วศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยกูเริ่มติดแล้ว กูเริ่มไม่อยากออกไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยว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 ไม่มีอะไรให้ซื้อไหมไปดูของก่อน กูติดแล้ว กูไม่ไปไหนแล้ว กูอยู่แบบนี้แหละ น่าหนุก น่าหนุก นี่เหมือนไม่มีอะไรเลยอะ รอบต่อไป รอบนี้ รอบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วจะไปนอนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ พรุ่งนี้กูจะมาแก้ตัวใหม่ กูติดใจแล้วไอ้แมปเนี้ย ไม่มีหน้า ไปไม่ถูกเลย เดี๋ยวเอาเป็นแบบ ผมอยู่ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ นี่ วาดโค้งไว้ก่อนกำหนด เออ ทำแบบเป็นหนุ่มบาร์เนาะ หนุ่มบาร์ หนุ่มบาร์ หลัง กว้างๆ เราชอบผู้ชายแบบตัวใหญ่ๆ กว้างๆ นี่อันนี้อะไรอะ วาดมาทำไมอะ ไม่เอา นี่นี่นี่ อันนี้เป็นเสื้อยับยับ เขามีปลอกคอด้วยเนาะ อุ้ยปลอกคอไอ้เหี้ยปกคอ คูซะแย่เลย ปลอกคอประสัน ขออภัยคุณพี่ด้วยนะคะ หนูตั้งใจพูดนะ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ หนูไม่ได้เจตนาร้ายอย่างใด อันนี้ทำวาดเป็นโต๊ะ แล้วก็วาดเป็นแก้ว เออ เขามาในคอนเซปต์แบบนี้นะ มันดูเหมาะดี นี่ นี่แก้ว แก้วไวน์ เดี๋ยวเราจะไปลบตรงหัวออกแล้วว่าเป็นไอ้นี่ เราจะว่าเป็นทรง มันขยับกว่านี้ได้ไหมอ่ะ ฉันงงกับระบบมันอะ เดี๋ยวเพิ่ม layer layer ตรงนี้จะเอาเป็นของทรงผม โอเค ใกล้กว่านี้หน่อย มองไม่เห็น แล้วมันขยับไม่ได้ด้วยนะ มันเอียงแบบเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ได้ นะ ไม่เอา ไม่เอาใกล้ก็ได้ อ่า ทรงผมเป็นชยึบชยึบ เอาเส้นหนากว่านี้หน่อย เออ แล้วทรงผมมันวาดยากอะ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เขามีหมวกด้วยนี่ใช่ไหม เออ เราก็ว่าเป็นทรงนี้ เธอไม่ชอบผู้ชายแบบแบบ นี่ ใครว่าไม่สวย โอเค แล้วต่อไปจะว่าเป็นหมวก หมวกจะเป็น เอาเป็นเส้นใหญ่เลยหมวก จะได้แบบต้องเสียเวลาถมเยอะ เออ นี่แหละ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ ถมหมวกไป ถมหมวก อุ้ย ได้ perfect แล้วก็จะไปลบอันนี้ ลบหัว เออ อย่างนี้ เดี๋ยวขอลบตรงนี้หน่อย โอเค ว่าต่อ อ่า ลงสี สีเสื้อเป็นสีเทาๆ ไม่ดีเป็นสีดำเนาะตรงเนี้ย ตรงนี้ก็เป็นสีเทา ช้ำๆนะ นี่ ข้างหลังเป็นสีขาว ปกคอก็สีขาวอะ มันก็คงลงแค่นี้ละมั้ง แล้วก็วายวายสีแดง นี่ เอาไม่ ไม่แดงให้กูเลย เออ นี่ เอาวายไปอยู่ข้างล่างได้ไหม เออ แล้วก็ลบ ลบหน่อย มันไอ้นี่เกินไป โอเค นี่ทำเป็นคลื่น อุ้ย อันนี้ไม่ใช่คลื่นละ ตัดชึบ ตัด อื้อ ได้ perfect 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 ไม่เหลือเวลาอีกอะ ขอทำผมก่อน ผมเอาเป็นสีเทาได้ไหม ออกสีเทาๆ เออ เฮ้ย มันไม่ทับ เอาเนี่ย มันไม่ทับอะ ทำไมไม่ทับอะ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วถ้าวาดเป็นเส้นอะ ชึบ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 ไม่เอาไม่สวย อ่ะส่งไว้แบบนี้แหละ ก็รออยู่ เป็นแบบหน้าล่องหนไง แล้วก็ทำเป็นแบบทรงแบบ อ่าลองคิดภาพตามนะ ตรงไอ้แดงวายแดงเนี่ยเป็นโต๊ะ แล้วก็เอามือพิงอยู่กับโต๊ะนั่ง แล้วก็หันหน้ามาเอียงๆหาเรานิดหน่อย จินตนาการว่าหน้าพี่เขาหล่อแล้วกัน ทั้งที่เขาไม่มีหน้า ก็ตามนั้นแหละ มาเริ่มโหวตกัน อู้คนนี้วาดสวยอยู่นะ เอาไปสี่ดาว สี่ดาวสี่ดาวสี่ดาว โอ้ อันนี้ตรงคอนเซ็ปต์ เอาไปสามดาว เพราะว่าไม่มีหมวก ไม่มีหมวกกับผม หัวล้านนะเนี่ย อันนี้คงจะเป็นพี่ตอนแก้ผ้าใช่ไหมคะ พี่แก้ผ้าถ่ายรูปปะเนี่ย เอาไปเลยสามดาว เฮ้ย อีอย่างนี้ อีอย่างนี้ มีไผมองออกบ่ เฮ้ย สุดหล่อมาแล้วครับผม ให้มันรู้ไป คนหล่อ คนหล่อ มาแล้ว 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 อุ๊ย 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 มึง คนนี้ว่าสวย คนนี้ว่าสวย ว่าสวย ว่าสวย นี่ นี่ถ้ามีเวลาแบบ สามารถกบอะไรได้อีกนะ โห ลายเส้นดิ <laughs> ไอ้เหี้ย กูเห็นกลมๆ แล้วไอ้แท่งยาวๆนั่นกูรู้สึกแปลกๆ <laughs> เคยคิดเหมือนกันไหม น้องแมว เอาไปเลยสี่ดาวน้องแมว ปลื้มน้องแมว เออว่า เขามีดอกไม้แดงๆด้วยนี่ว่า ไม่ลืมเลย แต่แต่ไม่เห็นหรอกมุมเราอะ มุมเราหันข้าง โหมีแต่คนวาดรูปปันๆ บางคนก็จริงจังแบบสวยเลย ไหนไหนไหน กูนอยนะ รูปที่มาโล่งๆ ได้เยอะกว่ากู กูนอยนะ กูนอยมากนะ มึง กูนอย มึงดูรูปกู แล้วมึงดูไอ้รูปข้างๆที่ได้ที่สามไป แล้วกูวาดไม่สวยตรงไหน โอ้ย กูจะบ้า แล้วก็เอาละค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ขอไปนอนก่อนไม่ไหวแล้ว ขอขอบคุณทุกคน ขอขอบคุณทุกคนที่ดูและตอนนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ จุ๊บมั่ว อันนี้นอยจริงนะ นอย